สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปทานอาหาร Mediterranean นะคะ ที่ซอยสาทร 12 ค่ะ ที่นี่คือร้าน 12 Mediterranean Gastro Pub นะคะ ร้านนี้จะเสิร์ฟอาหารสไตล์ Mediterranean ค่ะ เมนูอาหารมีหลากหลายสัญชาตินะคะ ที่ทางร้านคัดมาอย่างดีแล้วค่ะ กรีซ อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน และโมร็อกโกเป็นต้นค่ะ บรรยากาศของร้านอบอุ่นนั่งสบายสไตล์ homey ค่ะ ว่าจะมาคุยธุรกิจ จะมาสังสรรค์กับเพื่อนฝูง หรือจะมาดินเนอร์กับครอบครัวก็เหมาะค่ะ ซึ่งอาหาร Mediterranean นะคะ เป็นอาหารสำหรับคนรักสุขภาพโดยแท้จริงเลยค่ะ เพราะการทานอาหารของชาว Mediterranean นะคะ จะเน้นน้ำมันมะกอก ถั่ว ข้าวกล้อง พืชผักต่างๆนะคะ อาหารทะเล ปลา หอยนางรม หรือที่หาได้ตามธรรมชาติค่ะ อาหารเหล่านี้จะลดความเสี่ยงในโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคประสาทเสื่อม หรือโรคเรื้อรังต่างๆ คนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ทานอาหาร Mediterranean ช่วยได้เลยค่ะ อาหารส่วนมากทำมาจากผักผลไม้และซีฟู้ดตามธรรมชาติค่ะ วันนี้ขอพาทุกคนชมบรรยากาศต่างๆของร้านนะคะ ด้านในมีมุมกิจกรรมให้ทำมากมายเลยค่ะ วันนี้อยากจะแนะนำให้รู้จักกับเมนูที่เด็ดที่สุดของร้านค่ะ เมนูนี้ก็คือ Paella Marinera ค่ะ ง่ายๆตามภาษาบ้านเราก็คือข้าวอบสเปนค่ะ เพราะว่าเมนูนี้มาจากสเปนนะคะ เมนูนี้คือข้าวผัดซอสใส่หอยกุ้งปลาหมึกห้ามพลาดเลยค่ะ เมนูนี้เด็กที่แพ้นมวัวก็ทานได้นะคะ เพราะว่าไม่มีชีสไม่มีนมค่ะ เป็นไงคะ เมนูนี้ห้ามพลาดจริงๆนะคะ ที่ร้านยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานคาวมีครบทุกอย่างเลยค่ะ หอยนางรมสดๆก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ราดน้ำจิ้ม2แบบนี้ หรือจะทานกับเลมอนก็อร่อยเด็ดค่ะ ส่วนเมนูนี้ก็ห้ามพลาดค่ะ Rigatoni Bolognese ค่ะ เป็นเส้นพาสต้าแบบหลอดคลุกกับซอสเนื้อนะคะ คนไม่ทานเนื้อศีลขาดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ของหวานก็อร่อยมากๆเลยนะคะ แถมยังมี live band เล่นกันสดๆเลยค่ะ วันหยุดนี้ถ้าไม่ได้ไปไหนอย่าลืมแวะไปที่ร้านนะคะ